คนไข้ปวดหลังนะ อ่ะมา มาดูใกล้ๆดิ เวลาเราปวดหลังเนี่ย วัดระดับให้ดีเนี่ยขีดออกมาเนี่ย แบ่ง ถ้าเรากดแถวข้างบนด้านบนเนี่ยนะ ด้านบนเนี่ยเนี่ยแข็งปักเลยเนี่ย ลองคลายกล้ามเนื้อดูก่อน เจ็บไหม คลายกล้ามเนื้อเนี่ย กดค้างไว้อย่างเงี้ย คลายไปก่อน นะคลายมากๆ พอเราดูเสร็จแล้วเนี่ย แนวเหนือ แนวเหนือเส้นที่เราขีดเนี่ย กล้ามเนื้อหลังยอกนะเขาเรียกกล้ามเนื้อ คิว แอล เนี่ยเป็นก้อนเลย เจ็บไหมเนี่ย อืม ถ้ากดนี่มันเจ็บเลยเนี่ย เนี่ยเป็นก้อนมันเลยเนี่ยนะ เปลี่ยนท่านะ เดี๋ยวลุกขึ้นนั่งก่อน ใครก็ลุกขึ้นนั่ง นั่งหย่อนขาไปนู่น นะ เดี๋ยวลุกขึ้นนั่ง เดี๋ยวเราก็เอาหมอนข้าง นั่งดีๆ ถอยหลังมาดีๆ เอาหมอนข้างรองตรงนี้ เอามือรองหัวตัวเองนะ นะ นอนตะแคงลงไป นอนลงไปเลย แล้วก็ยกขาขึ้นมา เราใช้การจัดการหลังยอกนะ งอ ถอยหลังมาอีกนิดนึง อย่างนี้นะ นักเรียนอาการหลังยอกนี่รักษาง่ายมาก นี่เลยเห็นไหมพองอได้ได้ที่แล้วเราก็เอามือจับ จับดึงหนังออกไปอย่างเงี้ยนะ จับดึงหนังอย่างเงี้ย นะ เนี่ยจับดึงหนังออกไปอย่างเงี้ย ลูบก่อน
ต้องหาเส้นแข็ง
ลูบไปดูสิ เป็นก้อนเลยเนี่ยนะเนี่ยลูบออกแล้วก็มือจับตรงก้อนเนี่ย ป้าลองสิ เนี่ยเป็นก้อนไหม เก่งกว่าเพื่อนนะเนี่ย
อย่าเรียกป้าดิออก ลา
เอาละนะ นะ จับไปกดอย่างนี้เองเนี่ย เข่าแขนตรง โอ้สะดุ้งเลยนะ กดนิดเดียว เราก็ดูนับนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่างเงี้ย นับอย่างเงี้ยแบบมีสมาธิเนี่ย ให้ได้ เก้าสิบ นะ ก็คือนับหนึ่งถึงเก้าสิบ นะ หรือว่าเราจะเปิดเพลงฟังก็ประมาณครึ่งเพลงนะ อาจารย์ชอบเปิดเพลงฟังลูกทุ่งก็ครึ่งเพลง กดไปเลยเนี่ย เนี่ย ให้ได้ เก้าสิบ นะ ถ้าไม่ถึง เก้าสิบ เมื่อไหร่ คนไข้จะระบม ถ้าถึง เก้าสิบ คนไข้หายเลยทันทีนะ ต้องให้ถึงนะ นักเรียนไปทำได้เลยง่ายๆ พวกหลังยอกเนี่ย อาการหลังยอกมันจะมาจากอาการที่เรา ปวด ปวดหมอนรองกระดูกก่อนนะ พอปวดมากๆเสร็จกล้ามเนื้อหลังตัวกล้ามเนื้อ quadratus lumborum เนี่ยมันจะเกร็ง พอเกร็งตัวปุ๊บมันจะเกิดเป็นหลังยอก ดังนั้นคนเป็นหลังยอกก็มีปัญหาของหมอนรองกระดูกด้วยนะ เราก็ต้องรักษาอาการหลังยอกร่วมด้วย แต่อย่าคิดว่าทำไมหลังยอกไม่รักษาทำไมกดไปเนี่ยมันจะสบาย ช่วงกดเนี่ยอาจารย์ก็ดูนาฬิกาเลยนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คุยอย่างเดียวนะ เพราะให้ถึง เอา เอาครั้งเดียวเลย กดครั้งเดียวให้ถึงแล้วเราก็ ทีเดียวหาย นะ อย่าปล่อยให้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น นะ แล้วพอถึงเวลาค่อยๆปล่อย นะแล้วก็ปล่อยตรงนี้มันจะคลาย นะ ช่วงกดก็จะหายใจถี่มากเพราะมันเจ็บมาก โอเคถ้าอะไรนะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เยอะๆให้ครบล้านนะถ่ายขึ้นมาสิมาดูนี่ป้าเก่งมากนี่ก็เก่ง นี่มาไกลหน่อยนะ Amazing บายโอเค